การเตรียมความพร้อมรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ในปี 2558 เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายให้ความสำคัญ ไม่เพียงแต่การวางโครงสร้างหลักของประเทศเท่านั้น แต่การวางรากฐานที่แข็งแกร่งในแต่ละพื้นที่จังหวัดก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค จึงร่วมกับมูลนิธิร่มฉัตรวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ต่อยอดจากบวรโมเดล ที่ใช้ชุมชนวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นต้นแบบในการวิเคราะห์จุดแข็งชุมชน สู่การจัดโครงการการขยายผลชุมชนต้นแบบ และการสื่อสารการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน 4 ภูมิภาค เพื่อยกระดับการเตรียมความพร้อม AEC จากระดับชุมชนเป็นระดับจังหวัด ได้แก่จังหวัดสงขลา เชียงราย สมุทรสาคร และอุบลราชธานี การประกาศเดินหน้าเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ของชาติสมาชิก 10 ประเทศ ในปี 2558 ทำให้แต่ละประเทศตื่นตัวในการเตรียมความพร้อมศักยภาพของประชากรในประเทศ เพื่อที่จะรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคม ไม่เพียงรัฐบาล แต่ยังรวมไปถึงทุกภาคส่วนของสังคมที่ให้ความสำคัญในการเตรียมความพร้อมต้อนรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค จึงได้ร่วมกับมูลนิธิร่มฉัตรวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร จัดโครงการการขยายผลชุมชนต้นแบบ และการสื่อสารการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน 4 ภูมิภาค ได้แก่ จังหวัดสงขลา เชียงราย สมุทรสาคร และอุบลราชธานี โดยได้จัดประชุมทำความเข้าใจ เพื่อให้เกิดภาคีเครือข่ายความร่วมมือในรูปแบบบวรโมเดล ประกอบด้วย บ้าน วัด โรงเรียน ในพื้นที่ 4 ภูมิภาค ระหว่างวันที่ 13 ถึง 20 มีนาคม 2556 โดยเริ่มจากจังหวัดสงขลา มีการจัดกิจกรรมในวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมา ณ โรงเรียนบ้านน้ำกระจาย อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา โดยการระดมความคิดเห็นจากปลัดจังหวัดสงขลา ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1 จังหวัดสงขลา เจ้าคณะจังหวัดสงขลา แกนนำชุมชนทั้งภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมประชุม เพื่อทำความเข้าใจ และร่วมวิเคราะห์จุดแข็งและความต้องการของจังหวัด เพื่อใช้เป็นธงในการพัฒนาศูนย์ศึกษาอาเซียนประจำภาคใต้ จังหวัดสงขลาถือเป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุนอยู่ติดกับประเทศมาเลเซีย และเป็นประตูสู่อาเซียนในภาคใต้ จากข้อมูลพบว่ามีคนไทยไปใช้แรงงานในมาเลเซียไม่ต่ำกว่า 150,000 คนต่อปี และนำรายได้กลับประเทศไม่ต่ำกว่า 3,000 ล้านบาท ในทางกลับกันยังพบว่ามีแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในภาคใต้กว่า 300,000 คน โดยเฉพาะในจังหวัดสงขลาติดอันดับที่ 2 ของจังหวัดภาคใต้ ที่แรงงานต่างด้าวนิยมค้าแรงงาน ทำให้เห็นภาพการหมุนเวียนของตลาดแรงงานระหว่างประเทศอย่างชัดเจน เมื่อวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งจึงเห็นว่าภาษาเพื่อนบ้านมีความสำคัญต่อการพัฒนาพื้นที่ จังหวัดสงขลาควรมีห้องศึกษาอาเซียน ที่มีการเรียนการสอนภาษามาลายูและภาษาอังกฤษ เพราะทั้งสองภาษามีความจำเป็นในการสื่อสารของคนภาคใต้และคนมาเลเซีย ที่คนไทยเข้าไปใช้แรงงานจำนวนมาก เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสาร รวมถึงการประกอบธุรกิจร่วมกัน อีกทั้งยังได้มีโอกาสฝึกฝนกับคนในพื้นที่จริง และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ทั้งนี้ไม่เพียงแต่ภาษามาลายูเท่านั้น แต่การเรียนภาษาเพื่อนบ้านควรขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่
เพราะว่าถ้าเราเรียนภาษาเพื่อนบ้าน ชุมชนเราก็จะรู้ตัวเองว่าเราเป็นชุมชนวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับ วัฒนธรรมประเทศมาเลเซียเพื่อนบ้าน หรือว่าบรูไนหรืออินโดนีเซีย อย่างเงี้ยถ้าเราเรียนภาษาเพื่อนบ้าน เราสามารถสื่อสาร ให้เข้าใจเข้าถึง ทางการค้าก็ได้ เข้าใจเข้าถึงทางวัฒนธรรมก็ได้ ถามว่าถ้าเราเข้าใจเข้าถึงกันเราค้าขายกันได้ด้วยภาษาเพื่อนบ้านเนี่ย ย่อมลึกซึ้ง สามารถที่จะพัฒนาชุมชนของตัวเองให้เข้มแข็งได้ เป็นอย่างดี
ขณะที่ตัวแทนจากจังหวัดสะท้อนว่าการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในรูปแบบ บวร โมเดล จังหวัดสงขลามีความหลากหลายของเชื้อชาติพันธุ์ ดังนั้นจึงต้องให้การศึกษาด้านภาษาที่มีความหลากหลายตามความเหมาะสมของพื้นที่
โดยเฉพาะโรงเรียนกับท้องถิ่นเนี่ยเขาจะประสานกัน แล้วก็จะ คุยกันในเบื้องต้นว่าเขาต้องการครูวิชาอะไรบ้าง แล้วก็จะติดต่อครูวิชานั้นมาติดต่อมาสอนให้ในพื้นที่ในแต่ละโรงเรียน การเรียนการสอนก็ส่วนใหญ่สถานศึกษาเราก็จะมีชั่วโมงเรียนภาษาต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเรียนภาษาอะไรบ้างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของชุมชนนั้นๆ แล้วก็ความพร้อมของโรงเรียนนั้นๆ แล้วก็ท้องถิ่นนั้นๆ
เช่นเดียวกับหน่วยงานด้านการศึกษาที่เสนอว่าหากเป็นประชาคมอาเซียน จังหวัดสงขลาจะมีประชากรจากหลายประเทศเข้ามาอาศัย จุดเริ่มต้นของการเตรียมความพร้อมคือต้องพัฒนาทักษะด้านภาษาภายในโรงเรียนก่อน แต่กลับพบว่าการเรียนการสอนภาษาในโรงเรียนไม่ได้มุ่งเน้นเพื่อใช้ได้จริงในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ดังนั้นเมื่อจ้างครูสอนภาษาชาวต่างชาติมาแล้ว ควรสร้างกิจกรรมให้เกิดการเชื่อมโยง สร้างความสัมพันธ์ระหว่างครูกับชุมชน เพื่อให้เกิดการซึมซับทางด้านภาษา เพื่อตอบสนองการใช้ในชีวิตจริงได้
ผมจึงเสนอแนะว่าให้ครูเหล่านี้เข้ามาอยู่ในชุมชน แล้วก็ใช้ภาษา แล้วเราไม่ต้องไปสอนภาษาไทยเขา เราให้เขาพูดภาษาอังกฤษนี่แหละ แล้วเอาเด็กนักเรียนเข้าไป นะครับเอาพี่น้องประชาชนที่สนใจเข้าไป เราไม่ได้หวังผลว่านักเรียนทุกคนจะต้องพูด ภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรได้ แต่ว่าเราขอเพียงว่า คนที่สนใจสักกลุ่มหนึ่ง นะครับ ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ และต่อไปก็จะขยายผล นอกจากภาษาอังกฤษแล้วนะครับที่เรานิยมเนี่ยผมยังเปิดโอกาสให้ภาษาอื่นๆนะครับ เช่นภาษาจีน ก็มีพูดมีเรียนในครอบครัวก็มี ภาษา มาเลเซียมาลายู ก็น่าสนใจ นะครับ แม้แต่ภาษาพม่า คนพม่า ก็มาทำงานในที่เราเยอะเราก็สามารถนำมาจากการเรียนรู้ได้ โดยให้เริ่มจาก จุดเล็กๆคือโรงเรียนก่อน แล้วก็ขยายไปสู่ชุมชน
ขณะที่พระเทพยานโมลี เจ้าคณะจังหวัดสงขลามองว่า ถือเป็นเรื่องที่ดี การพัฒนาท้องถิ่นต้องเริ่มจากวัด เพราะถือเป็นศูนย์รวมของคนและมีความเชื่อมโยงผูกพันมาอย่างยาวนาน กับวิถีของคนในชุมชน ดังนั้นหากจะมีการเปลี่ยนแปลงเสริมสร้างให้เกิดความเข้มแข็ง วัดก็ต้องมีส่วนร่วมด้วย ภาษาจึงกลายเป็นทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งของประเทศไทย ในการสื่อสารพื้นฐานและการค้าขาย ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยมีโรงเรียนและชุมชนเป็นจุดเริ่มต้น ในการร่วมกันวิเคราะห์จุดแข็ง เพื่อขยายขีดความสามารถในการแข่งขันของคนไทยในระดับชุมชน ต่อยอดเป็นระดับตำบลและระดับจังหวัด ในการก้าวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงสำหรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558